Make me feel so.
โย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HallCoolGamer ในเช่นเคยนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Zone4 Extreme นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้มีการอัป patch เข้ามาใหม่นะครับผมเมื่อวันที่ 14 นะครับผมทุกคนอ่ะก็เขาอัป patch อะไรมานะครับผมทางค่าย Extreme ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าทางค่ายเขามีการอัป patch อะไรเข้ามาบ้างนะครับผม ไปครับผมไปเจอกันที่หน้าเว็บไซต์กันเลย ช้าก่อนน้องๆ ถ้าอยากเล่นเกมนี้ พี่มีมาแนะนำ เพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone4 Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นี่ครับผมมีการอัป patch เข้ามาใหม่เมื่อวันที่ 14 นะครับผมอ่ะเลื่อนลงมามีอะไรบ้างนะครับผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็มีการเพิ่มไอเทมไวอันทัดเข้ามานะครับผมแล้วก็มี Clerk Attack แล้วก็ Defense นะครับผม แล้วมีการนำเซต Unicorn Set นะครับออกจาก Silver Box นะครับแล้วก็จะมีการนำUnicorn Set นะครับเข้ามาเป็นระบบแบบสุ่มแทนนะครับ เป็นเซนเอก4นะก็คือไข่4นะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะครับผม 600,000 เซนก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมเซตยูนิคอร์นนั่นเอง ต่อไปครับผมเป็นกิจกรรมลอยกระทงอีเวนต์นะ อันนี้เขาจัดมาเพื่อต้อนรับวันลอยกระทงโดยเฉพาะที่จะถึงนะครับผมเมื่อวันที่ 27 ก็เกือบสิ้นเดือนว่าง่ายๆนะครับผมเป็นกิจกรรมทางค่ายนะลอยกระทงนั่นเองอ่ะทางค่ายมีจัดอะไรมั่งลอยกระทง ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูรายละเอียดกันนี่ครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมก็กิจกรรมรายละเอียดนะครับผมก็จะมีการจัดลอยกระทงนะครับเก็บสะสมกระทง flower นะครับผมเพื่อไปแลกลอยกระทงบล็อกนั่นเองก็คือเอาไปแลกเป็นกระทงกล่องนะครับแล้วก็ไปเปิดสุ่มไม่ง่ายนะเหมือนกิจกรรมวันแม่เป๊ะเลยนะผมแต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปภาพแล้วก็นิดหน่อยมีกิจกรรมลอยกระทง flower ก็คือตามหาลอยกระทงอันแรกนะครับผมกระทงที่1ก็คือ online play นะครับผมก็คือออนไลน์ปล่อยเวลาทิ้งไว้นั่นเองนะส่วนเจ้าตัวกระทงที่2นะครับผมก็คือเล่นหาได้จาก PVP นั่นเองนะครับทุกคนส่วนกระทงที่3นะครับผมก็หาได้จากการลงดันเหมือนเดิมครับผมลงดันแต่ว่าเป็นลงดันมี Hunting Zone 6โซน6นะครับผม by X House Non Exit Station นะครับผม X Temple China นั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้ากระทงที่ 3 นี้ก็คือหาได้จากการลงดันนั่นเอง4สถาน4 run นะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นก็เมื่อสะสมก็สามารถนำไปแลกได้ที่ NPC Merchant นะครับผม ใช้อะไรนะ ไชเดอร์นะครับผมเจ้าตัวนี้นั่นเองครับทุกคนนี่ครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ กระทง 4 แล้วก็ 4 แล้วก็ 80 อัน แล้วต้องใช้เงินเซนอีก 200,000 เซนนะครับผมเพื่อจะได้กระทงกล่องมานะทุกคน นี่ครับเขาจะมีลงบ่อนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องหากระทงนะ กระทงที่1นะครับผมก็คือ 4จำนวนก็คือ 4 กระทงนั่นเอง กระทงที่ 2 ก็ 4นะครับกระทงแรกก็ออนไลน์นะครับผมออนไลน์เก็บชั่วโมงไว้ก็จะได้กระทง 1 อันนะครับผม ส่วนเจ้ากระทงที่ 2 ก็เป็นระบบแบบ PVP นั่นเองนะก็ชนะหรือแพ้ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะผมคิดว่านะ ผมยังไม่ลองเล่นเลย ก็ได้มานะครับผมเก็บ 4 อันเหมือนกัน ส่วนกระทงที่ 3 นี้อย่างเยอะเลยทุกคน 80 กระทงนั่นเอง คือเยอะจัดๆ80 กระทง ส่วนกระทงที่ 3 นี่คือเราสามารถ เราไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผมแนะนำเอาไปซื้อดีกว่า ราคาน่าอยู่ที่10,000กว่าบาท10,000เซนนะครับผมกระทงที่ 3 นั่นเองนะเขามีขายอยู่แล้วคนลงแบบลงดันจัดๆแล้วแบบเขาได้มาเยอะเขามาปล่อยขายนะเขาก็ได้เซนไป เราจะได้กระทงแล้วก็ไปหาซื้อได้นะครับผมตาม shop นั่นเองนะทุกคน ส่วนกระทงต่อไปเป็นกระทงบล็อกนะครับผม อันนี้หาได้จาก ED Shop นั่นเองนะทุกคน อันนี้กระทงนี้อยู่ที่ราคา 390,000นั่นเองนะทุกคนก็สามารถไปจับจองกันได้นะ ไอเทมในกล่องภายในกล่องมีอะไรบ้างนะผมก็จะมีกระทงหมวกนะครับผมถาวรนะ Critical บวก5 Special บวก80 Critical Damage บวก10นั่นเอง แล้วก็จะมีต่อไปเป็นผีน้อยนะครับ เหมือนผีน้อยแคสเปอร์เลย เป็น rare นะครับผมเป็นระดับ rare มีถาวรแล้วก็1วันฮิต80สเปSP 500นะครับผม Special Attack บวก80 Critical Damage 7.5 ต่อไปเป็นกระทงลิงก็คือกระทงแหวนนั่นเอง ระดับ rare นะ 70 Hit Attack HP 500 SP 250 Critical Damage บวก 10 ต่อไปเป็นระดับ Legend นะ อันนี้ผีน้อยมันเป็นสี จากสีเหลืองเป็นสีชมพูใช่ปะสีชมพู pink นะครับผม Spirit of River Pink นั่นเองนะทุกคนระดับ Legend อันนี้เหมือนเราหาในกล่องผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะทุกคน มีอะไรบ้างนะ Hit Attack บวก100 110 นะ Grim Attack 100 110 HP 2,000 นะครับผม SP 500 Critical Damage 7.5 ผีน้อยสีชมพูผมยังไม่เห็นมีคนได้นะทุกคน ตอนนี้ยังไม่เห็นมีคนได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามีใครได้หรือเปล่า ผมยังไม่เห็นไงระดับ Legend นะ ต่อไปเป็นธูปนะครับผม Candle Ring นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิเทียนพูดผิดเทียนนะ มันเทียนแหละเทียนหรือธูปเทียนเทียนดิเทียน อ่ะ Regen นะครับผม Hit Attack บวก110นะครับ Critical บวก10 HP 1000นะ SP บวก750 ต่อไปเป็นฉายานะฉายาลอยกระทงนั่นเองเป็น 1 วัน 3 วันแล้วก็ 7 วันแล้วก็มีถาวรนะครับผมทุกคน เลื่อนลงมานะครับผมภายในกล่องก็ยังมีนี่ครับผมเสื้อเป็นมังนะเป็นพระ แล้วก็มี มังอันนี้ถุงมือนะโกบแล้วก็มี เป็นกางเกงนะ แล้วก็เป็นรองเท้าแล้วก็เป๋าหลังนั่นเองอ่ะก็ ability นะครับผมเมื่อสวมครบ 3 ชิ้นก็ critical attack บวก100นะ5ชิ้นก็จะ special บวกอีก 100 นั่นเองนะเจ้าตัว 3 ชิ้นนะครับผมชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ไม่ง่ายนะครับผมทุกคนอ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ลอยกระทงที่ใกล้จะถึงนะครับอ่ะจัดวันที่ 14 เป็นต้นไปจนถึง 28 นะครับ เวลา 10 โมงก็คือเหมือนปิดปรับปรุงนั่นเองนะครับผมทุกคน เพราะลอยกระทงมัน 27 ไง อันนี้ 28 วันอังคารเวลา 10 โมงเขาก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็คือน่าจะนำออกนะครับผมทุกคนก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ไปซื้อ ED Shop จะดีกว่าแล้วก็จะคุ้มกว่าในการหานะกระทงเป็นเซนนะ หรือว่าตามล่ากระทงนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.